ก็สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ คลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ เดี๋ยวช่างใจพามาซ่อมเวฟหนึ่งสองห้า เป็นอาการต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ กับอาการที่ว่าไฟไม่ชาร์จ ขดลวดล้อแม่เหล็กหรือว่าฟินคอยเสื่อมนะครับ ตอนนี้เราก็หาอะไหล่มาได้แล้วครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมวิธีการติดตั้งฟินคอยตัวใหม่แทนตัวเก่านะครับ พามาชมต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ แล้วเจอปัญหาขดลวดไหม้ ขดลวดเสีย ดูคลิปเราแล้วเอาไปทำตามได้เลยนะครับ ตัวใหม่ที่เราไปตามหามาจนเจอนะครับ ตัวนี้เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i ตัวแรกเลยนะ ปี สองพันห้า นะครับผมจะพาถอดเปลี่ยนถอดติดตั้งจนถึงขั้นตอนการตรวจเช็คไฟชาร์จเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวต้องขอเวลาถอดชุดเก่าออก ถอดขดลวดที่มันเสื่อมหรือเสียออกก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างใจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปให้เพื่อนได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนที่ดีก็กดไลค์กดแชร์ได้ครับหรือใครสนใจอะไหล่จักรยานยนต์นะครับ เราเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ทางด้านล่างคลิปนะครับ เรามีจัดจำหน่าย ส่วนมากจะเป็นอะไหล่ที่หายากแล้วก็ เป็นพวกอะไรที่ใช้ดัดแปลงครับ อยากยกตัวอย่างเช่นคาร์บูเรเตอร์ครับ คาร์บูเรเตอร์พวกศูนย์สุญญากาศที่มีปัญหาเนี่ย ซื้อซื้อของเทียมไปใส่แล้วใช้ไม่ได้ ลองหันกลับมาดูร้านค้าของเราได้ครับ เรามีคาบูเป็น เป็นของทดแทนครับ ไม่ว่าจะเป็นของ นูโว มีโอ ฟีโน่ คลิก แพนทอม สเต็ป โซนิก เรามีเกือบเกือบทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านค้าเอาไว้ชมทั้งด้านล่างคลิปนะครับ ระหว่างนี้ก็รอช่างติดตั้งอันใหม่สักครู่ครับ ครับฟินคอยนะครับ หรือว่าขดลวด แล้วแต่จะเรียกครับ บางบางพื้นที่ก็เรียกมัดข้าวต้ม บางพื้นที่เรียกฟินคอย บางพื้นที่เรียกขดลวด ล้อแม่เหล็กก็อาการเสีย ก็คือว่าแบตหมดรถดับนะครับ ไม่มีแบต แบตไม่มีไฟเนี่ยรถสตาร์ทไม่ติด หลอดไฟหน้าไฟท้าย ใช้ไม่ได้ครับ บางคัน บางคันขาดไปเลยครับฟินคอยตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะจัดสายมา จัดตัวล็อกสายมาผิดตำแหน่งครับ เลยต้องมีการดัดแปลงแก้ไขนิดนึงตัวล็อกสายดำๆครับ มัน มันอยู่ มันอยู่ห่างเกินไปครับ มันจะทำให้สายพับ แต่ต้องจัดสายให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนต้องลูดมันลงไปครับ เดี๋ยวถ้าถ้ามี การซ่อมจักรยานยนต์ สาระดีๆผมก็จะพยายามลงให้ชมเรื่อยๆนะ ใครที่สนใจเกี่ยวกับการซ่อมรถจักรยานยนต์ สามารถ กดไลค์กดติดตามแล้วก็ดูคลิปของเราเป็นแนวทางได้นะครับ ส่วนมากที่ผมทำผมจะทำเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์เดิมๆนะครับ พวกดัดแปลง Modify นี่ไม่ค่อยได้ทำ ไม่ค่อยถนัดครับ ถนัดรถเดิมๆครับ แล้วก็อาจจะมี ซ่อม เครื่องตัดหญ้าบ้าง บางครั้งบางคราวนะครับ แต่จะเน้นหนักไปทางรถจักรยานยนต์ จะเป็นส่วนมากนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ช่างติดตั้ง เรียบร้อยแล้ว ติดตั้งฟินคอยล์เข้ากับฝาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะประกบแข้งครับ ก่อนประกบแข้งก็ต้องใส่ ประเก็น ประเก็นฝาครอบจานไฟก่อนครับ ตัวนี้ถ้าเป็นประเก็นแท้ไม่ต้องทากาวก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นประเก็นเทียม อาจจะต้องมีใช้กาวช่วยครับ อันนี้เราใช้ตัวประเก็นแท้ครับเลยเราเลยไม่ได้ทากาวครับ หลังจากที่ผมประกบแข็งเสร็จ เดี๋ยวผมจะ เติมน้ำมันเครื่อง เสร็จแล้วก็เทสให้เพื่อนๆได้รับชม ไปพร้อมๆกันเลย พวกน็อตยึดฝาครอบจานไฟของทางค่าย Honda เนี่ย ส่วนมากนี่จะมันจะใช้ขนาดที่ ใกล้เคียงกันครับ สามารถใส่ง่ายครับ มันจะไม่ไม่มีกระโดดไปยาวบ้างสั้นบ้าง โดยมากจะจะอยู่ในลักษณะ ความยาวใกล้ใกล้ใกล้เคียงกัน จะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ครับ จะมีเป็นบางรุ่นที่มียาวบ้างสั้นบ้างสลับไปสลับกันมา แต่ก็จะเป็นส่วนน้อยนะ คือใส่ง่ายครับ ทำให้เราทำงานง่ายครับ นี่ครับน้ำมันเครื่องตรงตัวนี้เลยครับ Shell Advance นะครับ ร้านเราก็จะเน้นน้ำมันเครื่อง Shell ครับ Shell Castrol Honda ครับ ไปลองใช้ดูครับน้ำมันเครื่องตัวนี้ครับ ตัวตัวสีแดงนะครับ แล้วท่านจะพบความแตกต่างนะครับ ต้องใช้เองถึงจะรู้ครับ ประทับใจมากครับน้ำมันเครื่องตัวนี้ ที่ต้องเติมน้ำมันเครื่องเพราะว่า เราเปิดฝั่ง ฝาครอบจานไฟครับ มันจะมีน้ำมันเครื่องไหลออก ไปทางนู้นแหละครับ เลยก็ต้องเติม เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ทแล้วก็รันเครื่องสักพักหนึ่ง จากนั้นผมจะเอา มิเตอร์มาตรวจสอบ ไฟชาร์จให้ดูนะครับ ก็จะรันเครื่องนิดนึง มัน ทำงานคนเดียวครับ มันจับกล้องไม่ได้ ก็เลยไม่ได้เห็นตอน ตอนนี้ตอนตอนนี้ผมกำลัง เช็คไฟชาร์จอยู่นะครับ แต่ถ้ามีกล้องอีกตัวหนึ่งมันก็จะเห็นว่าผมทำอย่างไร แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมพยายาม ทำให้เพื่อนๆได้เห็นไปด้วยกันเลย รอสักครู่ครับ คร่าวๆเลยครับ การเช็คไฟชาร์จเนี่ย เวลาที่เราสตาร์ท สตาร์ทรถนะครับ ไฟแบตเตอรี่เนี่ย มันจะไม่ขยับลงนะ สมมติว่าเราวัดได้ สิบสองจุดเจ็ด มันก็จะเป็น สองจุดเจ็ดจุดแปดจุดเก้า มันจะไม่ขยับเป็น สิบสองจุดหกจุดห้าจุดสี่จุดสาม นะครับ ถ้ามีการชาร์จ ดูนะครับ ไฟชาร์จมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ ในรอบเดินเบา มันจะไม่ลดลงนะครับ ก็ เอามิเตอร์จิ้มเช็คที่ขั้วแบตเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางให้ดูจะชัดแล้วผมจะเร่งให้ดู ถ้าเรายิ่งเร่งเนี่ย โวลต์จะยิ่งเพิ่มนะครับ นี่คือมีการ เติมไฟเข้าสู่ หม้อแบตเตอรี่ครับ คือระบบชาร์จทำงานสมบูรณ์ครับ ยิ่งเร่งไฟยิ่งเพิ่มครับ นั่นคือระบบชาร์จสมบูรณ์ แต่ถ้ายิ่งเร่งแล้วยิ่งลด อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องตามหาจุดเสียให้เจอถ้าเป็นแบบนั้น ผมจะเร่งให้ดูนะ เห็นไหมครับ จาก สิบสอง กว่ากระโดดไป สิบสาม เวลาที่ผมเร่ง นี่ก็แสดงเห็นว่าระบบชาร์จเราทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูอีกจุดหนึ่งครับ ไฟครับ ไฟหน้า ติดไหม สูงไฟต่ำติดไหม ตัวนี้ผมติดสวิตช์ ไฟสามระดับครับ สามารถปิดไฟได้ด้วย ดูไฟท้ายติดไหม เร่งเครื่องหลอดไฟต้องไม่ขาดนะครับ ถ้าเร่งเครื่องหลอดไฟขาดนี่ก็ต้องว่ากันใหม่ แต่ของคันนี้จบแล้วครับ จบที่ตัวนี้ครับ ฟินคอยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่างใจด้วยนะครับ ขอบคุณ